ก็เราไปกันต่อในช่วงนี้ใช่ครับ
อ๋อไปกันต่อค่ะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมก็ไปเที่ยวที่ <laughs> สวทยะลาน้องแก้วเที่ยวก่อนเที่ยวก่อนเดี๋ยวค่อยพักครับ
อืมค่ะ
<laughs> ไปที่บาเจาะครับเรื่องแหล่งท่องเที่ยวชุมชนสร้างเศรษฐกิจฐานรากกันหน่อยไปเที่ยวกันหน่อย
ค่ะโอเค
จากเสน่ห์ธรรมชาติสู่วิถีชีวิตพหุวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสครับดึงอัตลักษณ์ชุมชนบาเจาะ จังหวัดนราธิวาสนี่สร้างแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนครับ เชื่อมความงดงามของใบไม้ สีทองและมัสยิด 300 ปี สู่พลังเศรษฐกิจฐานรากของคนในพื้นที่ชายแดนใต้ ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ ขอโทษ
นราธิวาสเมืองงามชายแดนใต้ มีอาณาเขตติดกับประเทศมาเลเซียที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติ วัฒนธรรม และอาหารการกินที่ชวนให้หลงไหลทำให้ที่นี่เป็นเสมือนศูนย์รวมความหลากหลายทางวัฒนธรรม ทั้งไทยพุทธ มุสลิม และจีน ที่อยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน จนเกิดเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง และเพื่อปลุกกระแสการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดชายแดนภาคใต้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสได้เล็งเห็นถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในแต่ละชุมชน จึงได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนและส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชุมชนอย่างจริงจัง มุ่งเน้นการดึงจุดเด่นของแต่ละชุมชน กระตุ้นเศรษฐกิจในระดับท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืน หนึ่งในหมุดหมายที่อบจ.นราธิวาสอยากเชิญชวนให้ทุกคนได้มาสัมผัส คือชุมชนตะโลมาเนาะในอำเภอบาเจาะ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองเพียง 20 กิโลเมตร ที่นี่เป็นแหล่งกำเนิดของใบไม้สีทอง อันเป็นเอกลักษณ์ เป็นสมบัติล้ำค่าจากธรรมชาติ ที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าในอุทยานแห่งชาติน้ำตกป่าโจ ชุมชนตะโลมาเนาะยังมีอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่ยืนหยัดมาอย่างยาวนาน นั่นคือมัสยิด 300 ปี หรือที่ชาวบ้านรู้จักในชื่อมัสยิดวาดินฮุเซน ที่โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมที่ผสมผสาน ทั้งศิลปะแบบมาลายู จีนและไทย เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางชาติพันธุ์ที่อยู่ร่วมกันอย่างผูกพันมาอย่างยาวนาน แสดงให้เห็นว่าความแตกต่างไม่ได้เป็นอุปสรรค แต่กลับเป็นพลังที่สร้างสรรค์ความงดงามและเรื่องราวที่น่าจดจำ
มัสยิดตะลุกมาเนาะเนี่ยเป็นมัสยิดโบราณ และก็อีกอย่างหนึ่งที่มัสยิดแห่งนี้ทุกๆปี นะก็จะมีการต้อนรับฮิจเราะห์นะฮะก็อย่างวันนี้ก็มีงานที่เขาจัดทำอยู่เนี่ยเป็นงานการแข่ง ทำซุปเป็ดนะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาแข่ง4กลุ่มของกลุ่มแม่บ้านแข่งเนื้อ อย่างที่ผ่านมานะจะมีการเดินขบวน การแต่งกายแบบโบราณคือทุกคนเนี่ยจะแต่งตัวแบบเก่าแบบโบราณนั่นแหละ
สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2167โดยไม่ใช้ตะปู เป็นไม้ทั้งหลัง และเป็น1 ใน 4ของโลก มัสยิดที่สร้างขึ้นด้วยไม้ ไม่ใช้ตะปู และยังสามารถใช้ประโยชน์อยู่ทุกวัน มัสยิดแห่งนี้แล้วก็ที่เวียดนามจำปา แล้วก็ มาเลเซียมัสยิด กัมปงเล้า แล้วก็ที่อินโดมัสยิดเดมัก มันจะมีผสมผสานกันระหว่าง มาลายูกับจีน ถ้าจีนหลักๆก็คือมัสยิดแห่งนี้มันจะมีเก๋งจีน ก็คือเป็นที่หออาซานของสมัยก่อน
ชมทุกวันไหมคะ
ทุกวันเลย ถ้า ก็มีนักท่องเที่ยวที่เขาอยากรู้ความเป็นมาของมัสยิด ก็ต้องมีการติดต่อเบอร์ 0849927817
เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับการท่องเที่ยว อบจ.นราธิวาสได้เดินหน้าเชื่อมโยงการท่องเที่ยวเข้ากับวิถีชีวิตของชุมชนอย่างแท้จริง โดยส่งเสริมให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้กลายเป็นเจ้าบ้านที่ภาคภูมิใจ พร้อมที่จะเปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือน และถ่ายทอดเรื่องราวของตนเอง ร่วมสืบสานอัตลักษณ์ความเป็นบาเจาะ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมที่งดงาม อาหารท้องถิ่นที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ หรืองานฝีมือที่สะท้อนภูมิปัญญาดั้งเดิม
แต่เข้ามาแล้วมีความสุขนะพอมาแล้วเขาบอกว่ามีความสุขมาเที่ยวนราธิวาสลองมาที่พี่น้องในพื้นที่จังหวัดไหนก็ได้มาดูนราธิวาส นราธิวาสนี่จุดขาย ท่องเที่ยวมีเยอะเลยคือมีทั้งทะเลมีทั้งอะไรภูเขาขอเชิญชวนพี่น้องแต่หลายๆจังหวัดมาเที่ยวนราธิวาสก็ปลอดภัยไม่มีอะไร แล้วก็น่าเที่ยวแล้วก็ พี่น้องจังหวัดไหนที่จะมานราธิวาส ถ้าจะมานราธิวาสผมช่วยบริการได้ลงสนามบินก็มาที่อบจ.ไปไหนก็ได้ผมไปส่งฟรีอบจ.ช่วยบริการให้
บาเจาะ แหล่งท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยธรรมชาติและวัฒนธรรมอันงดงาม สะท้อนถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของชุมชน ที่ร่วมมือการสืบสานอัตลักษณ์ท้องถิ่นไว้ได้อย่างน่าภาคภูมิใจ ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นได้จากความร่วมมือที่แข็งแกร่ง ระหว่างภาครัฐและประชาชน อบจ.นราธิวาสได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อน และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่อย่างยั่งยืน โดยภารกิจหลักในการพัฒนาท้องถิ่น ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และการท่องเที่ยว อบจ.ทำงานใกล้ชิดกับประชาชน เพื่อให้แน่ใจว่าการพัฒนาทุกก้าวนั้นตอบโจทย์ความต้องการของคนในพื้นที่อย่างแท้จริง
มาได้ผมรับส่งได้เที่ยวได้ไปเที่ยวกัน
ใช่ ค่ะใครสนใจนะคะก็ติดต่อที่อบจ.นราธิวาสได้เลยค่ะ
ถูกต้องครับ